ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดูงาน DIY นะครับงาน DIY ที่ กับผมคิดค้นแล้วก็ ทำขึ้นมาครับเป็นงานสร้าง เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ครับจากเศษสิ่งเหลือใช้ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ นำมาให้เกิดประโยชน์ครับ ประหยัดครับแต่ใช้ได้งานจริง ครับมาดูครับว่า ผมทำยังไงมีอะไรบ้างอุปกรณ์ ราคาประหยัดแบบประหยัดที่หาได้ตาม บ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วครับจากเศษสิ่งเหลือใช้ครับ ดูครับ หัวแรกนี่ก็ วันนี้ก็ไม่ไว้เป่าลมครับไว้เป่าลม แรงครับแรง ดูครับว่า ผมมีอะไรบ้าง ที่ทำขึ้นมาครับ ครับ ตัวนี้ก็เสียบไฟจริงครับ เสียบไฟจริง นะครับสายไฟก็ลงมานี้ นะครับสายไฟก็ลงมา ก็มาเข้าตัวนี้ ครับ ที่ตัดนี่คือตัวปรับแรงดันนะครับ ช่างประปาช่างปั๊มน้ำก็น่าจะ พอรู้นะครับตัวนี้ ตัวปรับแรงดัน นะครับ ตัดแล้วนะครับ เอามาใส่ตรงกลางนะครับ ใส่ตรงกลาง ใส่ตรงกลางเนี้ยนะครับ คือถังนี้ก็เป็น ถังน้ำยาแอร์ครับ R34 ครับถังสีเขียวๆนั่นแหละ R34 เพื่อนๆให้มาไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับแรกๆผมใช้ถังเดียว เพื่อให้ได้บรรจุลมเยอะ เอาไว้พ่นสีหรือว่าเอาไว้ เติมลมจักรยานมอเตอร์ไซค์ครับได้จักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สายนี้ก็ ทำ3ทางครับทำ3ทาง ก็ไว้เป่าลมครับไว้เป่า ครับเป่ากองเป่า ฝุ่นทั่วไปเลยครับ นี่ครับ แรงครับแรงแรงใช้ได้จริงครับใช้ได้จริง ถ้าลมอ่อนนะครับถ้าลมอ่อน เครื่องก็จะทำงาน ครับนะทำงานแล้วครับ ตัวตัดอยู่ที่นี่นะครับทำเป็นตัวตัดขึ้นมา คอมตู้เย็นนี้ที่ไม่เสียนะครับคอมตู้เย็นเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ผมเอาตัวเล็กๆไม่ได้เอาตัวใหญ่ครับเอาพอได้ ถ้าตัวใหญ่ก็ จะแรงและก็เร็วขึ้นแต่เป็นอันตรายนะครับ ถ้าผู้ไม่สันทัดหรือว่าไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็ ไม่อยากจะแนะนำนะครับ เพื่อนๆที่พอรู้เรื่องไฟฟ้าก็ นำมาประยุกต์ใช้ครับ คอมตู้เย็นตัวไม่กี่บาท ผมซื้อมาจากร้านขายของเก่าตัวนี้ รู้สึกจะ100 กว่าบาทครับ100 กว่าบาท ครับผมมาทำสีใหม่ นะครับที่มันไม่ขาดไม่เสียไม่ไหม้นะครับ ที่ใช้ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นกล่องมีแคปครับมีแคป นะครับ นะพอเรานำมานะครับ พอเรานำมาปั๊บนะครับ นำมาปั๊บ เนี่ยนะเพื่อนๆ พอเรานำมาปั๊บก็เนี่ยครับ จะมีอยู่3ท่อนะครับเพื่อนๆนะครับมี3ท่อ ท่อที่1แล้วก็ตัวที่2ตัวที่3นะ ไอ้2ท่อนี้นะครับ2ท่อนี้ก็จะเป็นลมดูดลมเข้าอะครับดูดลมเข้า ผมก็เอาท่อน้ำแล้วนี้แหละครับ มาทำมา เป็นกรองอากาศ เพื่อไม่ให้มดให้แมงให้ ฝุ่นอะไรเข้าครับทำกรองครับ เอาผ้าใส่ข้างใน ครับเอาผ้าบางๆทำเป็นกรองครับกรองดูดอากาศ นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ลมออกจะมีท่อเดียวครับเพื่อนๆลมออกจะมีท่อเดียวนะครับ ท่อเดียว นะครับ ลมออกจะมีท่อเดียว ก็จะมาเข้าถังครับเข้าถัง นะครับ เข้าถังแล้วก็ออกไป ก็ไปผ่าน นี่3ทางนะครับเป็น3ทาง ก็ต่อเสาขึ้นมา ผมไม่มีตัวต่อผมก็เอา ซีเมนต์เหล็กครับ ซีเมนต์เหล็กที่เป็นกาว เชื่อมเหล็กตะกั่วหรือว่าพลาสติกอะไรได้ครับ2 หลอดครับเอาผสมกัน อัดทาเป็นตัวเชื่อมนะครับ ครับ อีกเส้นหนึ่งครับ อีกเส้นหนึ่งเพื่อนๆ ก็ไปเข้าทางนี้ ถ้าลมเต็มปั๊บก็ จะตัดเขาจะตัดอัตโนมัติครับเขาจะตัดอัตโนมัตินะครับ ตัดอัตโนมัติ คือผมตั้งไว้ตั้งได้ครับตั้งว่าจะ ให้ลมเข้ามาเข้าน้อย นะครับให้ลมเข้ามาเข้าน้อย ประมาณไหน ผมตั้งไว้กลางๆนะครับ ไม่ได้ตั้งไว้มาก ถ้าเป็นน้ำก็คงจะประมาณครึ่งถังครับ ครึ่งถังนี้ ครับ อย่างละครึ่งครับเขาเรียกบาร์ แล้วก็ จะเป็น1ถัง ครับประมาณนี้เพราะว่าผมใช้ เติมแค่ จักรยานนะครับ ใช้เติมจักรยานมอเตอร์ไซค์ ครับทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ ทิ้งไว้ที่บ้าน ทุกวันนี้ก็ อุปกรณ์ปั๊มเติมลมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายแบบ ตามเพจต่างๆก็มีครับราคาถูกๆก็มีนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้ผมเสียตังค์ไม่กี่บาทคือผมนำของเศษสิ่งเหลือใช้เศษเหล็ก ขอมาครับ สายแก๊สเก่าครับสายแก๊สเก่าที่บ้าน ครับ ครับ อันนี้ก็ มีอยู่แล้วที่บ้านนะครับ ผมลงทุนไม่ถึง300ครับ ก็สีกระป๋องหนึ่งก็เมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อ45 บาทนะครับ สี45 บาท นะครับเชื่อม เหล็กก็เป็นเศษเหล็กที่เก็บไว้ ครับ ตั้งแต่เมื่อทำบ้านนะครับ ผมก็เก็บไว้เป็นงานประดิษฐ์ครับเป็นงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์งานคิดค้นงานสร้าง ขึ้นมาเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ผลจริงครับ ครับว่าจะใช้ประโยชน์ได้ไหมเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูครับ เติม ผมทำไว้เพื่อเติมจักรยานมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเติมจักรยานมอเตอร์ไซค์ ผมปล่อยลมออกครับ เห็นไหมครับ ยางแบนเลยนะครับ ยางแบนแล้ว นี่คือผมปล่อยลมออก ครับเพื่อนๆนี่ไม่มีลมจริงๆนะครับ ดูนะครับตอนนี้เครื่องนิ่งครับ เครื่องนิ่งนะครับเพราะว่าลมเต็มอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับผมจะเติมลมให้ดู ว่าลมจะเข้าไหม ถ้าลมอ่อนเครื่องก็จะทำงานครับ ดูครับ แรงครับ แป๊บเดียวครับเพื่อนๆนี่ครับ เครื่องทำงานแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับ พอลมอ่อนปั๊บ ตัวตัดต่อก็จะทำงานทันทีครับ นี่แน่นแล้วครับเพื่อนๆแน่นแล้วครับ ลมเข้าแล้ว นะครับ เติมอีกก็ได้ครับ เพราะว่าโทษทีผมถือกล้อง ก็ ไม่ถนัดเท่าไหร่ ครับ ให้ฟังเสียงลมครับให้ฟังเสียงลม ว่าแรงไหม แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แน่นแล้ว ครับจักรยาน เอาไว้เติมจักรยานมอเตอร์ไซค์เอาไว้เป่า ฝุ่น เอาใส่กา พ่นสีได้ครับพ่นสีได้พ่นสีรั้วสีอะไรเล็กๆน้อยๆงานน้อยๆครับ งานเก็บงานแต่งเล็กๆน้อยๆ เป็นกา ไม่ใช่กากระปุกนะครับ กาหลังกาเล็กๆอะครับ ไว้เติม นะครับ ถอดสายนี้ออกก็ไปเสียบใส่กาได้เลยนะครับเพื่อนๆแรงครับแรง ได้ผลจริงครับ นี่เป็นงาน DIY ครับเพื่อนๆเป็นงาน DIY งานสร้างครับงานสร้าง งานประดิษฐ์ คิดค้นขึ้นมาเอง คือผมก็เคยรีวิวลงไปใน YouTube นะครับ แต่ก็ นานมาแล้วเมื่อเกือบ 5-6 ปีที่แล้ว แต่ยังเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมทำหลายแบบ จริงๆผมทำหลายแบบ ผมลงไปที่ YouTube แล้วก็ TikTok ก็ส่วนน้อยครับ ส่วนมากผมจะทำลงไปที่ YouTube แล้วก็ แชร์ประสบการณ์ไปให้เพื่อนๆดูทางนู่นแหละครับทาง เวียดนามอินโด หรือว่าพม่า ไต้หวัน ส่วนมากจะ คลิปของไปผมจะไปทางงาน DIY ครับ ประเภทงาน DIY จะไปทางต่างประเทศซะมากกว่า เพื่อนๆทางนู้นก็ จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ครับปั๊มลมปั๊มนี้ผมก็ทำมา 5-6 ปีเมื่อก่อนนี้ครับ แล้วก็เพื่อให้เพื่อนๆนำไปต่อยอด หรือว่าคิดค้นขึ้น แบบใหม่แล้วแต่ใครจะนำไป DIY นะครับไม่มีลิขสิทธิ์ครับไม่มีลิขสิทธิ์ ครับ งานตัวนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ ครับเอาไปดัดแปลง ลองดูครับเพื่อนๆ เพื่อเกิดประโยชน์ นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ส่วนมากงานที่บ้านผมก็จะเป็น งาน DIY ซะส่วนใหม่ ส่วนใหญ่นะครับ ฝากเพื่อนๆ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อ ให้ผมมีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าคลิปต่อไปผมทำอะไรบ้างครับฝากเพื่อนๆ ทุกๆท่านที่ชอบงาน DIY หรืองานประดิษฐ์ ครับจากเศษสิ่งเหลือใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ นะครับเพื่อนๆครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ขอ จบลงแค่นี้ครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ